ก็เข้าสู่ช่วงชำแหละเพลง KIMINOTO ของ SPRITE นะครับผม ต้องบอกกันเลยว่าผมชอบ MV มากๆนะ การแบบ เล่นแบบมุมกล้องเล่นแบบองค์ประกอบนู่นนี่นั่น แล้วก็ชุดเรื่องของมีแบบเหมือนทำแบบกึ่งแอนิเมชันนิดนึง มีตัวหนังสือญี่ปุ่นขึ้นมาแบบ มันดูความแบบเจ๋งอะมันดูแบบมีอะไรอะคือมันเท่อะเนาะมันทำให้ MV ดูแบบน่าสนใจใช้พูดแบบบ่อยแต่ว่าแต่มันคือมันน่าสนใจตัว MV ส่วนตัวเนื้อเพลงก็แบบไม่ง่ายเนาะก็เธอมันน่ารักกันอะคิมิโนโตะมันจริงๆผมไม่ได้ดูความหมายว่ามันคืออะไรแต่ว่าคนเอาชอบไปเล่นกันแบบเหมือนแบบ จ๊ะเอ๋บังเอิญแล้วแบบ spark รักกันอะไรเงี้ยเหมือนปิ๊งรักกันแล้วก็เพลงคิมิโนโตะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบสื่อคล้ายๆกันแบบเหมือนปิ๊งรักเธออะไรเงี้ยเพราะเธอมันคิมิโนโตะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต่างจะแย่งเธอ แต่ผมเห็นนางเอก MV แล้วผมนึกถึงตัวละครเนื้อที่เป็นผู้หญิงในเรื่องกินทามะอะถ้าเกิดใครเคยดูอะจะมีตัวหนึ่งที่อยู่กับ คาซาซึงิ <coughs> อะไรสักอย่างนี่แหละของทีม ที่เป็นซามูไรที่อยู่ในอวกาศอะแล้วใช้ปืนคู่อะผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวคล้ายๆมีลักษณะคล้ายๆเลยนะผมว่าแบบอาจจะมี inspiration มาจากตัวละครนั้นก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะแต่ผมว่าน่าสนใจก็ เพลงนี้ผมว่าสไปซ์ทำเพลงแบบแนวนี้มันดูแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะมันดูแบบนิ่งๆเฉยๆแต่เพลงก็สนุกแหละแต่มันดูแบบไม่ใช่แนวทางที่จะเป็นสไปซ์สไปซ์ไม่ต้องดูแบบโอ้โหต้องแบบ dance ออกแนวแบบเพลง dance แบบมันๆสนุกสนานสนุกสนานหน่อย YOUNGOHM ก็มาทำให้เพลงองค์ประกอบดีขึ้นแบบแรปเบาๆสบายๆทำให้เพลงมันดูละมุนขึ้นนะเพราะสไปซ์เขาแบบเหมือนจะมานิ่งๆแล้วYOUNGOHM ค่อยๆแกว่งแบบแกว่งให้มันแบบดูมีอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบดูองค์ประกอบเลยดูโอเค แต่ชอบ MV ที่สุดเลยการถ่ายคือแบบคุ้มอ่ะการไปทำ MV ที่มันเจ๋งอ่ะทำไมแบบไม่ค่อยได้ทำงี้บ่อยๆนะ มันก็อาจไม่ได้ใช้ งบประมาณที่สูงนะจริงๆอ่ะมันก็ หามุมกล้องดีๆแล้วว่าการแต่งตัวการตัดต่อนู่นนี่นั่นอ่ะผมว่าออกมาได้ดีนะ MV อ่ะ <coughs> ก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรไม่ค่อยอยากจะติเท่าไหร่แต่ว่านั่นแหละอาจจะเรื่องของ มองภาพสไปซ์ในรูปแบบเพลงเก่าๆที่เขาทำอะไรเงี้ยพอเขาทำเพลงแนวนี้เรารู้สึกว่าแบบมันผิดแปลกไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีแต่ก็อาจจะ ไม่ใช่แนวทางที่เราแบบคุ้นชินกับเขาอะไรแบบนี้เราเลยไม่คุ้นชินเนาะแต่ผมว่าก็โอเคแหละโดยรวม overall ถือว่าดีแหละเนาะก็ดีทุกเพลงในชีวิตผมเลือกเพลงไหนมาฟังก็ดีหมดอะไม่ค่อยมีข้อติเท่าไหร่แหละ ก็โอเคนะครับผมยังไงใครมีเพลงอะไรแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะครับถ้าจะให้ทำ reaction เพลงไหนนะครับผมถ้าเกิดเป็นเพลงที่น่าสนใจไว้เดี๋ยวผมจะทำให้แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับไว้ไงก็วันนี้พอแค่นี้แล้วกันแล้วไงเจอกันเพลงหน้าวันนี้ก็ see ya goodbye.